สวัสดีค่ะ ภาษาพาทีชั้นป สอง ค่ะ คำศัพท์บทที่สาม ครัวป่า มาฝึกสะกดคำกันนะคะ ไฟ ฟอไอไฟ แกะ กอแอะแกะ งอ งอองอ ห่อ หออหอไม้เอกห่อ ย่าง ยออางอยางไม้เอกย่าง สูง สออูงอสูง นึ่ง นออึงอหนึ่งไม้เอกนึ่ง ทิ้ง ทออิงอทิ้งไม้โททิ้ง ผัก ผออะกอผัก นก นอโอกอนก บน บอโอนอบน โยน ยอโอนอโยน เมฆ มอเอกอเมฆ ออกเสียงเป็นกอไก่แต่เขียนเป็นคอระฆังค่ะ ลอย ลออยอลอย ปลา ปอลออาปลา หมา หอมออาหมา ผีเสื้อ ผออีผี สอเอือเสือ ไม้โทเสื้อ ผีเสื้อ มะเขือ มออะมะ ขอเอือเขือ มะเขือ มะขาม มออะมะ ขออามอขาม มะขาม กิ่งไม้ กออิงอกิ่งไม้เอกกิ่ง มอไอไม้ไม้โทไม้ กิ่งไม้ จักกะจั่น จออะกอจัก กออะกะ จออะนอจันไม้เอกจั่น จักกะจั่น กระต่าย กรออะกระ ตออายอตาย ไม้เอกตาย กระต่าย กระบอก กรออะกระ บออกอบอก กระบอก กระทง กรออะกระ ทอโองอทง กระทง ใบตอง บอไอใบ ตอองอตอง ใบตอง ใบตองตึง บอไอใบ ตอองอตอง ตออึงอตึง ใบตองตึง